โอเค สวัสดีครับ นี่นะผมจะพาท่านผู้ชมไปหาทำ quest fairy กันนั่นเองนะครับแล้วก็จะพาไปทำ quest ลับนะผมเกี่ยวกับเวทสายฟ้าด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากจุดตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็นจุดที่ท่านผู้ชมจะต้องมาทำ quest rank D นั่นเองครับทำการเรียกสัตว์ออกมาแล้วทำการขี่นะครับผมแล้วทำการไปทางทิศ W นั่นเองนะครับผมทิศ W เฉียง N นิดนึงนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมตรงที่กระท่อมที่เราต้องทำ quest fairy นั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าผู้ชมทำ quest fairy เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมจะได้ทำการเป็นแหวนอันนี้มานะครับผม แหวนนี้นะผมจะเป็นการเกี่ยวกับ buff นะครับผมต่างๆนานานะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม buff ให้กับ fairy ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง fairy ของผมนะครับตอนแรกนะครับผมก็ใช้อยู่แหละแต่ว่าคือผมกดส่ง quest ไปแล้วนะครับ ก็เลย ให้เขาไปแล้วนะครับ คือมันเป็นการเคลมนะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมี fairy แล้วก็เอามาเคลมให้เขานะครับ fairy เราจะหายไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราสามารถไปหาใหม่ได้นะ แต่ว่าการหานะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ก็คือต้องไปหาตามป่านะผมอยู่ใน map ตรงนี้เลยนะครับผมจะอยู่ทุกที่เลยนะครับผมที่ไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าที่ผมเจอนะผมจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปนะครับซึ่งนะผมจุดที่ผมหาเจอนะครับผมจุดแรกที่ผมหาเลยนะ จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมด้านหน้าตรงนี้เลยครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นนะครับผม fairy นะครับ ก็ที่อื่นก็มันจะมีด้วยนะครับ ซึ่ง fairy ไม่ได้เกิดที่เดียวนะครับผม แต่ผมเห็นตอนที่ผมเห็นมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะบินอยู่ตรงแถวนี้นะครับ ก็สามารถมาหากันได้นะครับผมสามารถ hover เซิร์ฟหาได้นะ ถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะเจอนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะผมตรงแถวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมพาทุกคนนะครับผมไป ทำ quest สายฟ้านะผมหรือว่า quest ลับนั่นเองนะครับผมซึ่ง quest สายฟ้านี้นะครับผมจะมีสิ่งตอบแทนค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับ ซึ่งสิ่งตอบแทนก็จะเป็น skill ของสายเวทสายฟ้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยครับผมฝั่งนี้นะครับ ผมจะไปทางด้านทิศ E นะครับผมตรงนี้เสร็จแล้วเราจะทำการไปอยู่ที่ทิศ E กับ S นะครับประมาณตรงนี้นะครับผม โอเคครับ โอเคพอมาถึงตรงนี้นะ ให้ทุกคนทำการดูตรงนี้นะผมตรงทิศ E ระหว่าง S ตรงนี้นะครับผมก็ให้ทำการเดินตรงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะผมพอท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมให้ทำการเดินเฉียงมานิดนึงนะครับผมทางทิศ S นะครับ เสร็จแล้วทุกคนจะเห็นเป็นทางด้านของเชือกตรงนี้นะครับผมก็ให้เราทำการปีนขึ้นไปข้างบนนั่นเองครับ พอทุกคนปีนขึ้นมาเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมี parkour ให้เราเล่นนิดนึงนะผมไม่ที่จริงก็ไม่นิดนึงหรอกครับ ค่อนข้างที่จะยากระดับปานกลางนะเห็นไหมมันจะขึ้นสูงไปด้านบนครับ ซึ่งนะผมเจ้าตัวที่เราจะต้องไปทำการ trade กอนะผมมาก็จะอยู่ตรงที่ชั้นประมาณตรงนี้นะครับผมตรงแถวนี้เลยนะครับ ไม่ก็ประมาณตรงนี้เลยนะครับ มันจะอยู่สูงมากนะครับผม ซึ่งให้ทุกคนนั้นทำการปีนขึ้นไปด้านบนครับ แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องระวังหน่อยนะครับ มันจะมีไอ้เจ้าสายฟ้านะครับผมยิงเราอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าสายฟ้าที่มันยิงเรานะครับผมตามตรงที่ map ตรงแถวนี้นะครับ ก็เราต้องจำเป็นต้องฆ่ามันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาของไป trade นั่นเองนะครับ มันจะหน้าตาประมาณเป็นลูกกลมๆนะคล้ายๆ fairy นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับมันยิงผมละ ประมาณนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนจัดการมันนะครับผม แล้วก็ parry นะครับ ถ้าทุกคน parry นะครับผมได้มันจะ ทำ damage คืนนะครับผม100ครับ โอเคครับ นี่ตายไปแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าทุกคนตีมันนะครับผมแล้วก็มันจะ drop เป็นอะไรสักอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ electric นะครับผม ซึ่งถ้าทุกคน drop มาเสร็จแล้วนะครับผมท่านผู้ชมจำเป็นต้องมีทั้งหมด 3 อันนะครับผม เพราะว่าแต่ละอันนะผมมันจะ แลกคัมภีร์ได้ 1 อย่างนะซึ่งคัมภีร์ด้านบนนะผมที่เราสามารถแลกได้ก็มีอยู่ 3 อย่างก็ต้องมี 3 อันนั่นเองนะครับ มันเห็นปะ มันเห็นนะครับเนี่ยผมถ้ากด parry ได้มันจะ เข้า damage คืนไปนะครับ100นั่นเองครับ มันยังไม่ตายนะครับ แต่มันล้มนะครับ อันนี้คือมันล้มนะครับ เฮ้ย เรียบร้อยตายไปแล้วครับ drop ยากจริงๆนะครับ ผมแนะนำนะถ้าอยู่ข้างล่างนี้ก็ hope serve นะครับ hope serve เอานะครับ อยู่ประมาณตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมเป็น footage ที่ผมทำการไปแลก เวทนะครับผมจากเจ้าตัวข้างบนนะผมเมื่อผมไปถึงแล้วนะครับ ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จำเป็นต้องมีของเลยนะ drop จากเจ้าพวกนี้นะที่ผมบอกไปนะ ถึงจะแลกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็มาบอกเกี่ยวกับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็เวทที่ OP นะครับในต้นๆของเกมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ